ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
แล้วผักลวกเขาไม่แค่นี้มั้ย
คนกินข้าวแกงไหมอ่ะ
แซ่บนัวสิสอนพามากินข้าวนะครับ
เดี๋ยวเราไม่อยากนะ
อ๋อเขาก็ปอกเปลือกสิ
สาวๆกินข้าวครับ
ใครมาวะ
มาเลยจ้า
ได้ยังกินนะบุนี่
สงสัยเดี๋ยวไอ้เฟิร์สมาแน่เลยว่ะ
นี่ส้มตำปลาแซลมอน
ส้มตำปลาแซลมอนใช่ล่ะนี่พี่
เดี๋ยวไอ้เฟิร์สมาแน่เลยมือชนกัน
แมนจ้า
แซ่บ
นี่บ่
แมนจ้าเนี่ย
นัวครัวอีสาน
โอ
ปลาแซลม้อนสั่งมาจากญี่ปุ่น
พูดถึงมันเดี๋ยวสักพักคอยดูเถอะ
ไม่ชวนอายุมากินอ่ะ
แซ่บๆนี่จ้า
ของเยอะเอิญมันมายังมันบ่มา
ฮะ
ไม่แกงเห็ดต้านโควิดจ้า
หนูยังไม่เห็นพี่ยูเลยตั้งแต่มันเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นว่าจะเรียก
นี่ปนปลาทู
ตามกินอันนี้เลยตาม
ปลาหมึกทั่วบ่
แมน
กระท้อน
นะโอ้
เออแล้วที่ละเออที่ละเออมัน
ย
อืม
แซ่บพี่น้องเบิ่งกับข้าวเด้อพี่น้อง ครับแกงเห็ดก็มีป่นปลาทูก็มี
ปักตั้งโควิด
ตำหมัก ตำหมักดี
โยมีตำกระท้อนมาดิ
น้ำบักต้อง
มามาตำกระท้อนมา
กินตำกระท้อนเล่นๆมีตำกระท้อนเล่นๆมา
มีลวกผักนะครับของดีครับพี่น้อง
อืมมันเป็นผักแบบว่า
เออ
มันจะตัวไง
จ้า
อันนี้อะโวคาโด
เออถ้านั้นมาชิมเด้อเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยจ้า จ้า จ้า
เพิ่งมากินได้พี่น้องได้แซ่บๆ
ไม่อาบน้ำไว้
อ่าควรยังไม่ลูกโดดเลย
ก็คือปลอมสัญญา
มันอาบน้ำมันใส่ชุดขาวแล้ว
เออหนูเคยหนูเคยชวนแล้วอยู่ว่า
บอกจังไหนอะ
เอาอันนี้ออกเลยถ้าจะอันนี้มันออกเลยก็เอาซ่อมจับกิน
มึงกี่แกกินกับอะไร
ไม่พอมันใส่ชุดขาวมันก็ไม่อยากออกจากห้องแล้ว
เอาเบ็ดมันออกก็คือ
แปรงฟันแล้ว
ครับ ที่แม่มันกินข้าวพี่น้อง
ๆได้ยายหวัน
คือข้าวแล้ว มันลวกผักบ่พุ่นอ่ะ
เอาซ่อมจับกิน
อ๋อ
ลวกผักนำอีกติโอ้ยเนี่ยของดีครับลวกผักเนี่ย
มัน
มันอยู่
อยากกินทั้งหน่วยไหม
มันสร้างคลอโรฟิลล์ต้านโควิดครับพี่น้องยุคโควิดเราก็กินลวกผักล่ะ
แต่ว่าคมเลยเดี๋ยวจ้า
ปวดอ่ะเอ้ยนางเอกเฮา <laughs> แล้วมันไหลเข้าหูดังเด้อ
แม่ครัวเจ็บ
<laughs> แล้วก็เจฟฟี่
แม่ครัวเจ็บปี เป็นไงแม่ครัวเจ็บปี
ทำกระทอดเลย แต่มันปีเบิ้ลแหลก
แต่หมดทอดแซ่บอ่ะ
ก็ถือว่าสำเร็จนะ
ว่ามันกระเด็นมันไม่นานมันไม่สุกมันก็กระเด็นออกจาก
สามารถทำหลายอย่างเป็นได้
ยุคโควิดยุคประเทศไทยเฮา ลำบากพี่น้อง ยุคข้าวยากหมากแพงโอ้
เพื่อนเลยกับของเต็มจาน อืมโอ้ยอยากปากเป็นแห่ง ผู้ขาอิ่มเลยเด้อ
สองซิมบอลขึ้นไป
มา
หรือว่าได้ตามมัน
ไม่รับนี้แล้ว
ช่วยหน่อย
เนี่ยได้ละ
เอาไปอีกแล้ว
ขออนุญาตนะ
ล้างมือสิ
ยิ้มหน่อยไหมล่ะ
หาแล้วแบบนี้
แต่ทุกคนนั่นแหละอิ่มมากค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
กินได้บ้างวันอ่ะกินอาหาร
อืม อะโวคาโด
เอาจากกับเขาเฮ็ดเองเบิดตัวอย่าง
เอาผักก็ต้มผักต้มแน่แท้
เอาสอง
มาจานโหลดไม่อะไร
ว่าติดเลย
กับข้าวหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้
ไปเลยนะมีมามามา
มีแกงเห็ด
ไม่ได้ถึง
มี
thank you หลาย ๆ เด้อ
มีมีแกงเห็ดมี
ฮะ เนี่ย
ไม่ได้แข็งไม่หรอ
มะเขือหรืออย่าง
บักบวบ
ลวกผัก
เออบวชด้วยได้หลัง
มีตำบักหุ่ง
เออบักเขือบ่ได้กินบักเขือเตี๋ย
แล้วก็มีตำบัก
มะเขือบ่
ว่าแม่มันด่างหนูกิน
กะท้อนครับ
มะเขือบ่สาด
เออทำไม
มะเขือกินแบบนั้นมัน
ต้มเนาะ
ป่นปลาทู
ควรจะมีประโยชน์กว่านะ
เพื่อต้มมะเขือ
มันนี่ใส่เป็นพิธีก็กินได้อยู่กัน เหลือก็ไปเถอะ
บักบวบอ่ะ
นี่ครับแม่ครัว
เหลือกับซุปมื้ออื่น
แม่ครัวจากทีมงานมีเจฟฟี่
เออทำไมมาไอ้นั่น
ไม่กระทานตรงนี้แหละ
ด้านหนึ่ง
ปุ่นก็มาปาง
ด้านหนึ่งเหี่ยวด้านหนึ่ง
เอาบักบัวเพิ่มไม่ค่อยอยากกินนะ
ไข่เจียว
โอ้ของดีครับลวกผักนี่
ตัวพอแม่ไข่อยู่
แซ่บนะครับอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง
มา
อยู่บังไดก็แซ่บคือเก่าครับมาแต่อาหารอีสานรสชาติอีสานบ้านๆ
พักนี้มันเป็นพักเหนือด้วยนี่มันพักต้านโควิด
ผักอิหยังภาคเหนือ
แล้วก็อ่ายังกับฟ้าทะลายโจรมาลวกกินนะ
อ๋อบ่
อืม
ใส่
อืม ผมอำลำ
มีหนออยู่ไหมเฟ่
ตอนแรกย้ำเขาหยำมันจะหวานพอกินกับไปเนี่ยมันจะขมนิดนึง
พอพอเคี้ยวนะอืม
บ่
อืมตอนแรกมันจะหวานกรอบมันหยำปั๊บนึงกับ
อืม ใส่ตัวมันไหน
อันนั้นผักกาด
เนี่ยตัวมันเนี่ย
ฟ้าทะลายโจรใส่ตัวมันน่ะ
มันเป็นแบบนั้น
ใส่ผมซิมด้วย
อ่า
นี่พี่น้องฟ้าทะลายโจร
แม่นบอก
ซิมดูกัน
เจ้ามาโน่นบ่
เอาบ่
ยังแรกกินบ่เราไปเบียร์
แล้วกินยำแล้วหวานบ่ เพราะจะไปมันจะขมน้ำดำ
มันหวานเนี่ยหวานดี
อ่ะมันจะขมน้ำดำเนี่ย
หวานหวานดีหวานดี
อืม
หรือว่าเขากินใบมันได้ขม
บ่ คุณต้องสองรายการ
ของดีคือลวกผักนี่พี่น้องเพราะว่าลวกผักเนี่ย มันสิเปลี่ยน คลอโรฟิลล์ในร่างกายเรา
อืมเขา
เป็นตัวต้านไวรัสครับ
แล้วมีใบสีเขียว
อีหยังแต่หนูอ่ะ
ปลาความ ไข่กระทะ
น้ำแซ่บ
ยูทูบอ่ะ
พี่นี่นี่ก็ เรื่องส้มตำบ่ต้องห่วงครับเล็มจนหมดจานครับ ดีแต่บ่เลียฮอดจานไปละ บักพริกก็บ่เลียพี่น้อง <laughs> นี่ครับ แม่บ้านพะยุ่ง กิน
กินได้ทุกอย่าง
ตำบักหุ่งนี่สุดยอดครับ
บ่เคยติดเลยนะ แบบตรงนี้
คันแม่นยามมื้อเช้าฮอดบ้านเฮานี่กินสอดแจ้งนะพี่น้อง กินทีหลังเรากินไปเรื่อยๆของเราล่ะครับกินคำน้อยๆเบาๆบ่ได้เข้ามาแม่
ผู้ใดอิ่มกว่ามันนั่นแพ้
โอ้ย
อิหยัง
อิ่ม
เจ้ากินนั่น
แกบ่เศร้าเด้
หางจระเข้ไป
เออเศร้ามา
กินแล้วสองคำเรา
เจ้ากินหางจระเข้ไป
กินแล้ว
ไม่เดี๋ยวถ้าถ้ามันไอ้น้ำพริกเหลือใช่ไหมเดี๋ยวพวกพี่ไป ขี่จักรยานซื้อข้าวเหนียวตอนเช้า
อืมน่า
โอ้
โอ้อะไรจักรยานอยู่มุมแยก
ต้องแช่ตู้เย็นไว้น้ำเจ้าสิ
ยังแต่ว่าบ่กินกันเหนียวกิน
ฮะ
นี่แหละตัวเลือกละ
แซ่บพี่น้องกับข้าวบ้านเฮาครับ มีคนอีสานอยู่นำกันพี่น้อง
อืม
คนไทย
คนไทยบ่
น้องพามาเด้
เป็นคนไทย
ไทยไทยหนองบัวลำภูวะ
ไทยสระบุรีไม่
ไทยหนองบัวลำภู
ไทยเดิม
เออไทยไทยสระเหนือสระบุรีหน่อย
เอ้ยยุ่ง
เอาไป
ไทยดึงละลาวดึง
เนาะ
เออเลือด
เอ
ของเธอเนี่ยดูดิ
อ
ไม่ยัง
บัว
บอลเนี่ย
ย่านเลือดสิ
เออ
ย่านเลือดสิเลย
เออเสือมโน้ตัวเนี้ยบ้าง
บ่ยุ่งโตมันกัดเบียดคน
แซ่บพี่น้อง
อัตลุกิโผน
เป็นไง
นี่นะ
บรรยากาศวันนี้บ่ค่อยมีปานใดนะครับ นะกินข้าวนำกัน
หมู่บ้านก็บ่มียุ่ง กินจนหมด
มันตัวเก่า
อืมกินทำไม
มันมีควันไง
แซลมอนเรามันถึงยุ่กินน้ำหลายก็เลยสื่อมาหลายเห็น
ไม่ว่าจะบีกินแค่นี้กลางทำมันหรอ
แบบบาตาบีน้ำ
ไม่ใช่
เออแต่ว่าสบีมันกินด้วยกันนะ
จิ้มเลย
หรือว่าวันนี้ไอ้นั่น
แกงเห็ด
ต้อมมันซื้อไอ้นี่ ซื้อปลาแซลมอนมามันเลย <laughs> ยุ่งเลยไหม
เอามันชอบเหรอ อย่าบอกน้องเองชอบอาหารทะเล
นี่แหละพี่น้องวิถีอีสานบ้านเฮาก็ แรกๆก็นั่งกินข้าวนำกันจั่งซี้ครับ
ยำปลาแซลมอนไง
ม่วน แต่ว่ายุคโควิดก็
ยำปลาแซลมอน
ย่างต่อมืออื่นเอาย่ำที่หลังน่ะ
พยายามอย่า อย่ากินหลายเด้อ
จำเปรี้ยว
ครับ
ไม่เกี่ยวไม่ยำจานละร้อย
แต่ซื้อปลาลาบมะนาวรวมหั่นๆแล้วก็ลาบ
อยู่บ้านน้องสาวขายจานละร้อย
เบิ่งข้าวพี่น้อง
ไม่แพงหรอกปลาแซลมอนมันของ
ครับ
เมื่อกี้ยังสามร้อยกว่าบาทเลย
ตำกระท้อน
ปลาแซลมอนมันน่าของแพง
ป่นปลาทูตำบักหุ่งทอดไข่
โลละพันนะหนูซื้อฝานั้นรีครึ่งโลห้าร้อย
แกงเห็ดโอ้ มีฮอดอะโวคาโด บักโกโด
มันสิกลับบ้านเนาะได้บ่เนี่ย
เหรอ
เขาขึ้นรอพักแล้ว
ไม่แล้วน้อง
เออ
เหรอ
ยันกลับบ้านบ่ได้เลย
ไม่แล้วน้อง
ของดีครับพี่น้อง
น้องสาวกลับไปอยู่ญี่ปุ่นมันกินอาหารอะไรทำอาหารไทยกินด้วย
มีให้คนไทยทั้งไทยทั้งญี่ปุ่น ก็ต้องส่งพริกส่งอะไรไปให้มันหมดไง ค่าส่งแพง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อผมก็
ถ้าส่งสองพันทิ้งสองร้อยให้ไปส่ง
กินหาสิบบาทต้องสองพัน
อาบน้ำแล้วคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่
มี ตลาดไทยอยู่ที่
แซ่บนัวสิไปสอน
แพงเลยอ่ะ
ค่อยว่ากันใหม่ครับผม
เอาผมไปบอกหุ้งได้อยู่ซื้อมาน่ะ
สวัสดีคร
น่าสามร้อยั
บ
ซื้อเป็นเงินได้